พลังบุญหนุนนำให้ทำดี พลังธรรมหนุนวิธี ให้ดีได้ พลังใจหนุนสู่ประตูชัย พลังไทยหนุนสู้สู่สากล รวมพลัง รวมใจ รวมมวลมิตร รวมชีวิตธรรมดาฝ่าลมฝน รวมตัวกันฟันฝ่า ล่าความจน รวมมวลชนสร้างทุนทรัพย์นับอนันต์ รวมมวลชนสร้างทุนทรัพย์นับอนันต์ สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่คือภูเก็ตนะคะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืน ทั้งคืนแล้วก็ทั้งวันนะคะ อยู่ที่ภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตค่ะทุกคนดู นะคะมาดามปุ้ยก็ลองน้ำฝนไว้ใช้เนาะแต่ว่าโชคดีเราอยู่ในออนไลน์นะคะทำในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์เนาะเราไม่ต้องออกจากบ้าน ถึงฝนตกอย่างไรเราก็คุยกับ ผู้คนได้เนาะเห็นไหมคะ นี่คือ ห้องเก็บของของครูมาดามปุ้ยนะคะนั่นน่ะ นะคะ เก็บรถเก็บผ้าเก็บอะไรยังไงนะคะ ตากผ้านะคะ ส่วนบ้านของครูมาดามปุ้ยก็อยู่ข้างบนนี่นะคะ นี่ก็อ่างปลาเนาะ เนาะทุกท่านค่ะฝนตกทั้งวันทั้งคืนแล้วจะทำอะไรยังไง <laughs> ก็ไม่เป็นปัญหานะคะ ไม่เป็นปัญหานะคะ เราอยู่บนบ้าน แต่ว่าเห็นฝนตกแบบนี้ก็อยากจะถ่ายความชุ่มฉ่ำให้พี่ๆน้องๆนะคะต่างจังหวัดบ้างอะไรมั่งได้ดูกันได้ชื่นอกชื่นใจไปตามๆกันนะคะ อยากจะบอกว่าเราไม่ต้องออกนอกบ้าน เราทำในออนไลน์ทำอยู่ใน TikTok นะคะ เห็นหรือเปล่าสุดยอดตกทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนแล้วก็ทั้งวันตอนนี้ป่าตองน้ำน่าจะท่วมแน่นอนนะคะ ท่วมอย่างแน่นอน แต่บนภูเขานะคะครูมาปุ้ยบ้านอยู่บนเขานะคะอยู่ที่กระทู้เนี่ยนะคะ มาซื้อหลังใหม่เนี่ยเนาะไม่ท่วมค่ะเนี่ยหมู่บ้านนี้จะน้ำไม่ท่วมอยู่สูงนะคะ โอเค ฝากทุกท่านนะคะ ที่ไหนฝนตกพิมพ์มาบ้าง ที่ไหนฝนไม่ตกก็ คอมเมนต์กันมาบ้าง เดี๋ยวจะบอกทางภูเก็ตไปตกให้นะคะ ที่ต่างจังหวัดโอเคครูมาดามปุ้ยมา ถ่ายบรรยากาศเมืองภูเก็ตให้ดูแบบนี้นะคะ โอเคชื่นช่ำชุ่มช่ำไปแล้วจ้า บาย